วัสดีค่ะทุกคน มาแกะเยลลี่ซันสุBUSกันแต่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ อันนี้คือ เราแกะไปแล้ว อันนี้เราไม่ได้ถ่าย YouTube แล้วมันก็มีอันหนึ่งที่เราคือมีหลายอันเลยแหละที่เราแกะแล้วเราก็ไม่ได้ถ่าย YouTube อะแต่ว่าเราไม่ได้ให้ดูไง มีพีมด้วยอ่ะ อันนี้ได้น้องภูมา เราก็ไปซื้อทักซี่เจมา ตามนี้ มาดูกัน เน็กรถน้องเน็กนี่เราจะเอาไปขายนะ ใครจะซื้อต่อเราก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่โรงเรียนพรุ่งนี้ น้องเน็กไปแล้วหนึ่ง มา นี่น้องอลัน เดี๋ยวเราก็จะหาดูว่า อันไหนเราจะไปขายที่โรงเรียนแต่อันนี้ขายหนึ่งแล้ว เพราะว่าอันนี้เรามีการ์ดแล้วไงเราเห็น ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ เรามาแกะน้องอลัน น้องภูน้องโตยน้องโตยอีกอัน น้องไทย น้องมาร์ค แล้วก็น้องไทย แกะกันเลย แต่อาจจะมีเสียงหมาเห่าอาจจะมีเสียงวัวอาจจะมีเสียงรถอะไรเยอะแยะไปหมด อ่ะ แกะใครก่อนดี น้องมาร์คเอาว่าน้องมาร์คน้อง นี่น้องนี้ น้อง จะถือหมดไหมก่อน น้องคนนี้จะมีการซ้ำอุ้ยมา แกะน้องอลันก่อนแล้วกันแกะแบบดุดันไม่เกรงใจใครเราได้ซ้ำอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ได้ซ้ำหลายตัวแล้ว ได้ซ้ำหลายคนแล้ว ขนม แบบเดิมเลยรสลิ้นจี่กับรสลิ้นจี่กับรสแอปเปิ้ลเขียวกับรสอะไรไม่รู้อะที่น้องทายถืออยู่อะเรายังไม่เคยกิน เราไปแกะนี้น้องไทย คืออยากได้ที่มันไม่ซ้ำอะ ไม่อยากได้ซ้ำแล้วอะ ซ้ำแล้วมันสิ้นหวังอะ หนึ่งสองสาม สองสาม น้องไทย ทุกคนได้ไทย เดี๋ยววันพุธจะเอาไปอวดนะ อุ้ยไทยหล่ออะ อุ้ยได้ไทยทุกคน นี่เราเจอพวกดี อุ้ยอุ้ยดีค่ะเลิศ งั้นเราก็ไม่ได้เอาไปขายสักซองนะอาจจะไปขายแค่ขนมก็ได้ ไป แกะรสลิ้นจี่ก่อน ไม่อยากได้ซ้ำแค่นั้น ไม่ได้ซ้ำได้ไหม น้องครู ไม่ซ้ำได้ไหมไม่ซ้ำได้ไหม ซ้ำอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมครู ไม่รักเราแล้ว ครูทำซ้ำเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ขายการ์ดต่อนะทุกคน การ์ดบัตร เอาเป็นแบบไหนก็ได้อยากจะบอกว่าการ์ดเพลง Transformer มาแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปขาย จะไม่เป็นแบบนี้ รสน้องมาทิพย์ที่ซีเจมีกี่รสอ่ะมี หนึ่ง <coughs> สอง สาม สี่ ห้ารส สองสี่ห้า เพิ่งมีแค่5รสนะ ที่ซื้อมา ก็คือ ถ้าใคร แบบ แต่มันอาจจะมีช่วงของหมดด้วยตอนนั้นเราไปอะของหมดแต่ตอนนี้ของไม่หมดแล้ว ของ คือวันนี้เราก็ไปมานะ น้องมาร์ค หอมมาก เฮ้ยเราจะได้ซ้ำเปล่านะ เดี๋ยวมองก่อน หนึ่งสองสาม ได้มาร์ค เราขอโทษด้วยนะเราได้มาร์คไปแล้ว มาร์ค รสนี้เราเคยกินแล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปซันสุคลิปแรกเราก็ไปดูได้นะ แต่อาจจะไม่ได้มีพีม เดี๋ยวเราไปเอาการ์ดทั้งหมดให้ดูถ้าเราแกะเสร็จการ์ด ซันสุนะไม่ใช่การ์ดบัตรที่ เป็นทาน ที่เป็นธีมทรานส์ฟอร์เมอร์ การ์ดนี้เป็นสีฟ้า สองคน ใครอยากซื้อต่อ ใครอยากซื้อต่อคะ ซื้อต่อได้ นี่ดูให้ชัดนะคะเดี๋ยวมานะจะไปเอาการ์ดทั้งหมดให้เราเดี๋ยวให้ดู มาแล้ว หาก่อน หมดยัง หมดแล้ว จะให้ดูว่ามีใครมั่ง พีม เน็ก ไออารัน นี่ซ้ำนะลูกซ้ำ ต่อ จัง ซ้ำ น้องเน็ก นี่น้องเน็ก น้องสามคนรวมกัน น้องไทยกับน้องไทยน้องไทย น้องภู น้องมาร์กยังมีคนเดียวอยู่ ถ้างั้น อยากได้อ่ะ นี่เอาไว้ขายนะสองอัน แต่มันก็อร่อยอะขนมอะ เออ ไปขายสองอัน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใครเป็น BR มาทางนี้ค่ะ ใครเป็น BR ใครเป็น BR มาทางนี้ ใครเป็น BR ใครเป็น BR คะมาทางนี้ค่ะ <coughs> BR นะคะ BR บ๊ายบายค่ะ